สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับช่องคณิตศาสตร์น่ารู้ by ครูกวางค่ะสำหรับในวันนี้ครูจะมานำเสนอในเรื่อง ร้อยละของจำนวนนับค่ะ ส่วนเนื้อหาที่ว่านี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามและรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ก่อนนะคะ ซึ่งร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์เนี่ยคือความหมายเดียวกัน แล้วก็สามารถเขียนรูปร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้ค่ะ วิธีการเขียนจะเขียนอย่างไรก็คือ ถ้าเกิดโจทย์เป็นร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ เราสามารถเขียนตัวส่วนให้เป็นตัวส่วนร้อยได้ค่ะ นอกจากนี้ข้อควรรู้ที่นักเรียนควรรู้อีกหนึ่งอย่างก็คือคำว่าของค่ะ เมื่อไรที่เราเจอคำว่าของนั่นแสดงว่าเราจะต้องแทนคำว่าของนั้นด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ ทีนี้เราเข้าใจหลักการในเบื้องต้นแล้ว เราลองไปดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะว่า วิธีการหาร้อยละของจำนวนนับจะมีวิธีการอย่างไร ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ โจทย์บอกว่าร้อยละสิบห้าของสี่ร้อย อันดับแรกเราจะต้องแปลงข้อความของร้อยละสิบห้าให้อยู่ในรูปเศษส่วนก่อน ซึ่งจะได้ว่าเศษสิบห้าส่วนหนึ่งร้อยค่ะ เสร็จแล้วคำว่าของให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ สี่ร้อย คือจำนวนนับค่ะ เราสามารถเขียนลงไปได้เลย เมื่อเราสามารถจัดรูปในรูปแบบนี้ได้แล้ว ให้เราใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ตัดศูนย์ไปอย่างละสองตัว นั่นจะได้ว่าตัวเศษเหลือ สิบห้า คูณกับ สี่ ค่ะ ซึ่ง สิบห้า คูณ สี่ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หกสิบ ฉะนั้นในข้อนี้เราสามารถตอบได้ว่าร้อยละสิบห้าของ สี่ร้อย มีค่าเท่ากับ หกสิบ ค่ะ ลองดูตัวอย่างต่อไปนะคะ โจทย์บอกว่าร้อยละเจ็ดของ เจ็ดร้อย อันดับแรกให้เราแปลงข้อความของร้อยละเจ็ดให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ จะได้ว่าเศษเจ็ดส่วนด้วย หนึ่งร้อย เสร็จแล้วคำว่าของให้แทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ เจ็ดร้อย เป็นจำนวนนับให้เราเขียนลงไปเลย จากนั้นให้เราใช้วิธีการตัดทอน กรณีนี้ตัดศูนย์ตัวล่างสองตัว ตัวบนตัดสองตัว ก็จะได้ว่าตัวเศษเหลือคือ เจ็ดคูณเจ็ดค่ะ เจ็ดคูณเจ็ด มีค่าเท่ากับสี่สิบเก้าค่ะ ฉะนั้นในข้อนี้เราก็จะสรุปได้ว่าร้อยละเจ็ดของเจ็ดร้อยมีค่าเท่ากับสี่สิบเก้า ตัวอย่างต่อไปค่ะ จะสังเกตได้ว่าสัญลักษณ์นี้จะแทนความหมายของคำว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะฉะนั้น หกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ แปลงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ให้อยู่ในรูปเศษส่วนค่ะ จะได้ว่าเศษหกส่วนหนึ่งร้อยของเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณค่ะ จำนวนนับคือ หนึ่งร้อยห้าสิบ เสร็จแล้วใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ในกรณีของข้อนี้ครูสามารถตัดศูนย์ได้เพียงอย่างละหนึ่งตัวเท่านั้น แล้วหนูก็มาเลือกเอาค่ะว่าหนูจะตัดตัวไหนก่อน กรณีนี้ครูขอตัดระหว่าง สิบ กับ สิบห้า ก่อน โดยใช้แม่ห้า ห้าหารสิบได้สองครั้ง ห้าหารสิบห้าได้สามครั้งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้องมาดูค่ะว่าตัวเศษกับตัวส่วนตัวไหนสามารถตัดทอนกันได้อีก ซึ่งจะเห็นว่า สอง กับ หก สามารถตัดทอนกันได้โดยใช้แม่สองมาหารนะคะ สองหารสองได้หนึ่งครั้ง และสองหารหกได้สามครั้งค่ะ ฉะนั้นหนูจะเห็นว่าตัวเศษเนี่ยเหลือสองตัวคือเลขสามกับเลขสาม จับมาคูณกัน ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ เก้า ข้อนี้จึงสรุปได้ว่า หกเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับ เก้า ค่ะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน ทำยังไงคะ เขียน สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ให้อยู่ในรูปเศษส่วนจะได้ว่าเศษ สี่สิบแปด ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ ของเปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ หนึ่งพัน คือจำนวนนับเราเขียนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้วิธีการตัดทอนในข้อนี้เนาะ ครูสามารถตัดทอนศูนย์ได้อย่างละสองตัวค่ะ คือข้างบนสองตัวข้างล่างสองตัว ฉะนั้นในตัวเศษก็จะเหลือ สี่สิบแปด คูณกับสิบนะคะ ซึ่ง สี่สิบแปด คูณ สิบ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ค่ะ จึงสรุปได้ว่า สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งพัน มีค่าเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ ต่อมานักเรียนลองมาดูในลักษณะของโจทย์ปัญหาบ้างนะคะ ถ้าโจทย์เขาบอกว่าร้อยละยี่สิบห้าของไข่เป็ดห้าร้อยฟอง คิดเป็นไข่เป็ดกี่ฟอง กรณีที่เป็นโจทย์ปัญหาให้ไปดูก่อนค่ะว่าโจทย์ถามหาเกี่ยวกับอะไร โจทย์ถามหาเกี่ยวกับไข่เป็ดค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูค่ะ เขาบอกว่าร้อยละยี่สิบห้าของไข่เป็ดห้าร้อยฟอง ฉะนั้นร้อยละยี่สิบห้าเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษยี่สิบห้าส่วนหนึ่งร้อย ของตรงนี้ให้เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณ ของไข่เป็ด ไข่เป็ดกี่ฟองคะ ไข่เป็ดห้าร้อยฟอง หนูก็สามารถเขียนไปได้แบบนี้เลย แล้วเราก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะ คือตัดศูนย์ไปอย่างละสองตัว ฉะนั้นหนูก็จะเหลือตัวเศษก็คือ ยี่สิบห้า คูณกับห้า ซึ่ง ยี่สิบห้า คูณกับห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ฟองค่ะ ในข้อนี้ถ้าเกิดเป็นโจทย์ปัญหาเราก็จะใส่หน่วยต่อท้ายไปด้วยนะคะโจทย์ข้อต่อไปบอกว่ามีต้นไม้อยู่ สามร้อยแปดสิบ ต้น ชาวสวนปลูกลำไย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นไม้ทั้งหมด ชาวสวนปลูกลำไยไปกี่ต้น อันดับแรกดูก่อนค่ะว่าสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์ถามเกี่ยวกับอะไร ซึ่งโจทย์ถามเกี่ยวกับการปลูกลำไย ฉะนั้นเราไปดูค่ะว่าข้อความของสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เนี่ยมีข้อมูลของการปลูกลำไยอยู่ไหม ซึ่งอยู่ตรงนี้ค่ะ การปลูกลำไยเขาคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของต้นไม้ทั้งหมด ฉะนั้นเราเอาข้อความตรงนี้ค่ะมาใช้ในการหาคำตอบ ก็คือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย แล้วมันมีหน่วยต่อท้ายอยู่ตรงนี้ค่ะ คือคำว่าของ ของก็คือแทนด้วยเครื่องหมายคูณ จำนวนต้นไม้ทั้งหมดย้อนกลับไปดูค่ะว่าต้นไม้ทั้งหมดเขาบอกเอาไว้ว่ามี สามร้อยแปดสิบ ต้น ฉะนั้นเราสามารถเขียนได้ในรูปแบบนี้เลย แล้วนักเรียนก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ตัดศูนย์ ตัดศูนย์นะคะ อันนี้ครูขอตัดระหว่าง สามสิบห้า กับ สิบ ก่อนโดยใช้แม่ห้าเนาะ ใช้การท่องสูตรคูณก็ได้นะคะ ก็คือ ห้าคูณสอง ได้ สิบ ห้าคูณเจ็ด ได้ สามสิบห้า พอครูตัดแบบนี้แล้ว ครูก็มาดูได้อีกว่า สอง กับ สามสิบแปด สามารถตัดทอนได้ค่ะ คือ สอง หนึ่ง สอง สองหารสามได้หนึ่งครั้งค่ะ เหลือเศษหนึ่ง ใส่หนึ่งไว้หน้าเลขแปดตรงนี้ สองคูณอะไรได้ สิบแปด สองคูณเก้าได้ สิบแปด เพราะฉะนั้นตัวเศษของนักเรียนก็จะเหลือเป็น เจ็ดคูณกับ สิบเก้า ทีนี้คูณแล้วได้คำตอบเท่าไหร่ ลองดูค่ะ นำหลักหน่วยมาคูณกันก่อนเนาะ เก้าคูณเจ็ดได้ เก้า เจ็ด หกสิบสาม ใส่สามทดหกค่ะ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด บวกอีกหกกลายเป็น สิบสาม นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ชาวสวนจะปลูกลำไยไปทั้งหมด หนึ่ง ร้อยสามสิบสาม ต้นค่ะ ใส่หน่วยต่อท้ายให้นิดนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของโจทย์ปัญหาเนาะ ต่อมาลองดูข้อต่อไปค่ะ โจทย์บอกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไก่ สองพัน ตัวเป็นไก่ตัวผู้ คิดเป็นไก่ตัวเมียกี่ตัว เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องดูก่อนค่ะว่าสิ่งที่โจทย์ถามโจทย์อยากรู้เกี่ยวกับไก่ตัวเมีย แล้วเราก็ต้องไปดูในข้อความที่โจทย์กำหนดมาให้ค่ะว่ามีข้อมูลของไก่ตัวเมียอยู่ไหม ซึ่งถ้าเราดูแล้วเราจะเห็นว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไก่ สองพัน ตัวเนี่ยเขาเป็นไก่ตัวผู้ ฉะนั้นจะมีความย้อนแย้งอยู่ตรงนี้และวิธีในการหาคำตอบค่ะ เราสามารถหาได้หลายวิธี เห็นไหมคะ ครูเขียนไว้ว่ามีวิธีที่หนึ่ง แสดงว่ามันต้องมีวิธีที่สองต่อแน่เลย เราลองมาดูวิธีการแรกก่อน ในเมื่อโจทย์ถามตัวเมีย แต่ให้ข้อมูลของตัวผู้ เราไปหาข้อมูลของตัวผู้ก่อนค่ะ ว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ สองพัน ตัวเนี่ย คิดเป็นกี่ตัวนะคะ ตัวผู้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เขียนเป็น สามสิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย ค่ะ คำว่าของแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ สองพัน คือจำนวนนับหรือจำนวนไก่ทั้งหมดที่มีค่ะ อ่า พอได้แบบนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็ใช้วิธีการตัดทอน กรณีนี้ครูตัดศูนย์ไปข้างล่าง สอง ตัว ข้างบน สอง ตัวค่ะ เสร็จแล้วก็จะเหลือเศษคือ สามสิบห้า คูณกับ ยี่สิบ ซึ่ง สามสิบห้า คูณกับ ยี่สิบ จะมีค่าเท่ากับ เจ็ดร้อย ตัวค่ะ อันนี้คือจำนวนของไก่ตัวผู้ เพราะฉะนั้นโจทย์ไม่ได้อยากรู้ตัวผู้ค่ะโจทย์อยากรู้ไก่ตัวเมีย ไก่ตัวเมียจะหาได้จากอะไร หาได้จากนำจำนวนไก่ทั้งหมดที่มีก็คือ สองพัน ตัว มาลบกับจำนวนไก่ตัวผู้ที่เราหาไป สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็คือ เจ็ดร้อย ตัวนะคะ เมื่อลบกันก็จะได้คำตอบเท่ากับ หนึ่งพันสามร้อย ตัวนะคะ อันนี้ก็คือจำนวนของไก่ตัวเมีย เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีการคิดวิธีการแรก วิธีคิดที่สองก็คือเราดูนะคะ โจทย์ถามหาเกี่ยวกับไก่ตัวเมีย เราสามารถหาข้อมูลได้จาก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้นะคะ ครูจะเขียนไว้แบบนี้นะ ไก่ตัวผู้เนี่ยคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไก่ สองพัน ตัว เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์คือการเทียบกับ หนึ่งร้อย เราสามารถหาได้ค่ะว่าถ้าเกิดว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเป็นตัวผู้แล้ว อีกกี่เปอร์เซ็นต์จะเหลือเป็นตัวเมียคะ ก็เอาไปหักออกจาก หนึ่งร้อย ค่ะ จะเหลือเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉะนั้นเราสามารถหาคำตอบของตัวเมียได้จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของไก่ สองพัน ตัวได้เลย อ่ะ ลองดูนะคะ ตัวเมียหาได้จาก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบห้า ส่วนด้วย หนึ่งร้อย ค่ะ ของไก่ สองพัน ตัว ก็คือจำนวนไก่ทั้งหมดเนาะ เราใช้แบบนี้ได้เลย แล้วหนูก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะ ตัดศูนย์ไปอย่างละสองตัว ปุ๊บ หนูก็จะเหลือเลขตัวเศษคือ หกสิบห้า คูณกับ ยี่สิบ ค่ะ ซึ่ง หกสิบห้า คูณ ยี่สิบ ได้คำตอบคือ หนึ่งพันสามร้อย ตัวค่ะ เห็นไหมคะ คำตอบที่ได้จะได้เท่ากันเลย อ่ะ ลองดูนะ เปรียบเทียบ อันนี้คือวิธีคิดที่สอง และอันนี้คือวิธีคิดที่หนึ่ง คำตอบที่ได้ตรงกันนะคะ เพราะฉะนั้นการหาคำตอบในที่นี้นักเรียนสามารถเลือกใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งก็ได้ตามความถนัดและความเข้าใจของตัวเอง ลองดูตัวอย่างสุดท้ายค่ะ โจทย์บอกว่านักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เป็นนักเรียนชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด คิดเป็นนักเรียนหญิงกี่คน โจทย์ถามหาเกี่ยวกับนักเรียนหญิงค่ะ ซึ่งในข้อมูลที่เขาให้เขาให้ข้อมูลของนักเรียนหญิงมาไหมคะ ไม่ได้ให้ เพราะว่าเขาให้นักเรียนชายมา มีความย้อนแย้งเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งวิธีการหาคำตอบหาได้สองวิธีเช่นกัน อ่ะ เราลองวิธีการแบบแรกก่อนนะคะ วิธีการแบบแรกคือการที่เราจะหาผู้หญิงได้เนี่ย คือหนูจะต้องรู้จำนวนของผู้ชายก่อนว่ามีกี่คน แล้วเอาไปลบออกจากจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะคะ อ่ะ เราลองมาดูนะ ผู้ชายค่ะ ผู้ชาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามารถเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า สี่สิบ ส่วน หนึ่งร้อย คำว่าของแทนด้วยเครื่องหมายคูณค่ะ จำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือนี่ไงคะ นักเรียนทั้งหมดมี หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เราหาได้จากตรงนี้ เสร็จแล้วหนูก็ใช้วิธีการตัดทอนค่ะ อันนี้ครูตัดศูนย์หนึ่งตัว ข้างบนหนึ่งตัว อ้าว อันนี้ได้อีกอย่างละหนึ่งตัว ฉะนั้นตัวเศษหนูจะเหลือ สี่ คูณกับ สิบสอง สิบสอง คูณ สี่ ได้เท่ากับ สี่สิบแปด คนค่ะ อันนี้คือจำนวนของนักเรียนชาย เสร็จแล้วโจทย์อยากรู้ผู้หญิงใช่ไหมคะ อ่ะ เราก็มาหาผู้หญิงเลย การหาคำตอบของผู้หญิงหาได้จากนำจำนวนนักเรียนทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คนค่ะ มาลบกับจำนวนนักเรียนชายที่เราหาไปเมื่อสักครู่นี้คือ สี่สิบแปด คน เมื่อลบกันแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ สี่สิบแปด ได้เท่าไหร่คะ อันนี้ใครที่ลบไม่คล่องนักเรียนก็ตั้งลบเอาเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ ลบ สี่สิบแปด จะได้คำตอบคือ เจ็ดสิบสอง คนค่ะ อันนี้คือคำตอบของวิธีการคิดวิธีแรก วิธีที่สองค่ะ โจทย์เขาอยากรู้นักเรียนหญิงใช่ไหมคะ เราสามารถหาข้อมูลได้จาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดที่ผู้ชายเขากำหนดมาให้ได้เลยว่าถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมด แสดงว่าผู้หญิงจะต้องคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์คะ ผู้หญิงก็จะคิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราสามารถนำข้อมูลตรงนี้มาใช้ในการหาคำตอบได้เลย คือหาผู้หญิงค่ะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หกสิบ ส่วน หนึ่งร้อย ของก็คือแทนด้วยเครื่องหมายคูณ นักเรียนทั้งหมดก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ คน เสร็จแล้วเราก็ใช้วิธีการตัดทอนเหมือนเดิมค่ะ กรณีนี้ตัดศูนย์ได้ข้างบน สอง ตัวข้างล่าง สอง ตัว เพราะฉะนั้นตัวเศษจะเหลือ หก คูณกับ สิบสอง ค่ะ สิบสอง คูณ หก ได้ เจ็ดสิบสอง คน เห็นไหมคะ ตรงนี้ก็คือเราสามารถหาคำตอบของนักเรียนหญิงได้เลย โดยที่ไม่ต้องนำไปลบกับจำนวนนักเรียนทั้งหมดค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างทั้งหมดในเรื่องร้อยละของจำนวนนับนะคะ ที่ครูพยายามยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นในลักษณะโจทย์ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจที่ง่ายขึ้น สำหรับในการนำเสนอในวันนี้นะคะ ในขั้นตอนของการอธิบาย คุณครูมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่นำเสนอในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อย สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ